กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับปู่ฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะปู่ฝันแม่นครับ งวด วันที่16ที่ผ่านมากับเขา3ตัวเต็มๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ703 703งวดนี้ ให้เลข3ตัวมาอีกแล้วครับฝันดีเพิ่นว่าฝันดี ซอยเหลือชาวบ้านเนาะครับเนาะ ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเบิ่งเอาไป ซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับเลขชุดนี้หลวงปู่เพิ่นฝันว่าได้ ไปหว่านแหได้ปลาคอใหญ่ครับท่านผู้ชม แปลเป็นเลขให้2ตัว3ตัวครับเด็ดๆครับงวดวันที่1ตุลาคมพศ2565นี่ครับ ไปรับชมครับ หลวงปู่ฝันแม่นกันครับว่างวดนี้สิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับ ไปรับชมกันครับ
เจริญพรเจริญพรโทรมาแต่ไสน้อนี่เนาะ
สาธุสาธุ อันนี้โทรมาจากช่องบ่าวแอมเราทงครับ
โอ้บ่าวแอมบ้านทง
เลาะทุ่งบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ
โอ้บ่าวแอมเลาะทงเนาะว่ามันแต่บ้านทงอยู่แหม
ครับผม <laughs> FC ก็ถามหาหลวงปู่หลายครับว่าล่อเลข3ตัวว่าซั่นครับ
โอ้มาย้ำมึงอีกเที่ยวนึงบ่หรือจังได
ครับครับมาย้ำเลขครับถามเลข3ตัวนะครับงวดของหัน2ตัว หลวงปู่ปล่อยไปให้ FC แล้ว เหลือเลข3 ตัวครับ
โอ้ แต่ว่าคันความฝันนี่ฝันใหม่ขึ้นมาอีกนี่มันก็เกี่ยวกันอยู่เด้
บ่ ครับ
ฝันใหม่ขึ้นมาอีกมันก็เกี่ยวกับสามตัวอยู่วันต่อไป
บ่อันเลข2ตัวปู่ให้ของหัน8558เนาะ
ก็ตัวเก่านั่นละ
ครับอันบาดนี้เลข3ตัวฝันว่าจังไดครับเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
เลขสามตัวนี่เนาะเขาฝันว่าไป หว่านแหซั่นนี่
อืมหว่านแหครับ
ฝันว่าไปหว่านแห
ครับ
ก็ไปนำกันสองคนล่ะครับโยมล่ะให้โยมบ้านนั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยเบิ่งอยู่บัดนี้ พอว่านลงไปแล้วมันปลาบักไงมันบ่อนคือขึ้นมาก็เลยว่านลงไปซั่นนี่
ครับ
เป็นปลาหยังก็เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ครับ
บัดนี้ก็เลยบอกว่าไปแม่โยมไปลงไปเบิ่งแม่เลยวางซี่นะเขาเจ้าก็เลยลงไปเบิ่งไป ข้าวขึ้นมาบาดนี้เอาแหขึ้นมาแล้วมันติดปลาคอบักไงเลย
ครับ
ติดปลาคอบักไงเลยแต่ว่ามันหัน มันบ่แม่นแหดังเดียวบัดเนี่ย
อืม
มันเป็นแหสองดัง ผู้ใดล่ะมาวันไปใช้อีกเฮ้ยเขาโยมเลยว่าเอามาวันนี่ที่บ่ได้ปูมันสิขาดว่าซั่น
ครับ
ใส่มันสองดังเลยว่าซั่นเขาว่า
อืมหว่านแหสองดัง
วันแหสองดัง
ครับ
ใส่เลยว่าซั่นว่านั่นน่ะ
ครับ
วันแหสองดังลงใส่บัดนี้หลวงพ่อก็เลย ตีไปว่ามันเป็นสิเป็น58 85นั่นล่ะแต่ว่า มันสิเป็นเลขสามตัวมันก็สิมาอีกจังซี่นะ
ครับ
มาอีกก็คือหมายถึงแหนั่นล่ะ
ครับ
แหสองดังอาจจะเป็นสองได้นะ
ครับ
แหสองดังนี่อาจจะเป็นสองได้
ครับ
แต่ว่าปลาก็จะอาจเป็น7ได้นะ
ครับบ่แม่น8บ่ครับหลวงตา
บ่ปลานี่มันเป็นได้สองอย่างนี่เป็น8กับเป็น7เป็น7นี่เป็นหลักร้อยนะบอกอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ ครับ อืมๆครับๆเป็น8เป็น7 ก็ได้
เป็น7นี่คือเป็นหลักร้อยเพราะ2กับ7นี่มันสิมาคู่กันเข้าใจบ่
ครับ
คือ8กับ3เนี่ยต้องมาคู่กันคัน2บ่มาคือ7มาจังซี่นะ
ครับ
มันปลาคอนี่มันเป็น7มันบ่ล่ะ
ครับ
นี่ก็เลยปลาคอตัวบางนี้เป็น7มันก็สิบ่ออก บอก758นี่บ่โยมก็เลยวางสิ
อืม758
758กับ258จังซี่นะเราอย่าง
ครับครับ
อันนี้คือเป็นหลวงพ่อตีแต่ว่า FC พวกญาติโยมเขาเจ้าสิ ฟังอยู่สิเว้าไปจังได๋กันมันก็เป็นเรื่องเป็นสิทธิ์ของคนเนาะ
ครับ
แต่ว่าของปู่ก็ตีไปเป็นจังซี่ละของปู่ตีไปเป็นจังซี่ละญาติโยมก็มากะ จัดไปคันบ่มากะผ่าน
ครับ
จังซี่นะ แต่ว่านี่คือความฝันย้ำสุดท้ายหมู่ ย้ำสุดท้ายหมู่ก็คือ258แล้วก็758เนาะ
258กับ758บ่ครับ
บัดนี้ตัววงเล็บนี่ตัววงกลมนี่คือวงกลมให้258
วงกลมให้258
วงกลมให้258เลย บัดนี้มันสิมีเลขมาแทรกอยู่ในชุดของมันนี่ชุดนึงเลย
2 เขียนเอาเบิดเลย มีเลขตัวใดครับมาแทรก
มีเลขมาแทรกนี่คือเลข82นี่นะมันอาจจะออกได้มันอาจจะออกข้างล่างได้อย่างนี้นะ
82เนาะเพราะว่าแหก็สองผืนเนาะ
เฮกับ2ปลากับ8มันนี่ละโตบางอย่างตัวมันสิแปรเขาอ่ะ
ครับ
นี่ละตัวนี้ละ
วงกลมไว้ให้คือ258 258เนาะ
258
758นี่เป็นตัวรองเนาะครับ
758นี่เป็นตัวรองมันเถอะ
ครับ ตัวกันตัวรอง แล้วฮะแล้วเลขสองตัว58กับ85นี่ตัวใดหนักตัวใดครับ
หนักก็ มันธรรมดามันก็ต้องหนักสองตัวนั่นละเนาะแต่ว่าเขาก็ที่หนักหนักเลยคือ58
อืมหนักไว้ทั้งสอง ทั้ง 58
หนักคือหนัก58แต่ว่าหัน85นี่มันก็หนักคือกันแต่ว่าหันบ่ได้
อืม
นั่นปานนั้นมันไปบ่ได้
ครับ
คือจัง30นี่ล่ะ
ครับ
03ก็บ่หนักจังซี่ล่ะมันทันมาออก03นี่นะ
ครับ
ก็คือว่าเขาเอาไว้ทำกันจังซี่นะ
อืม ครับเอาไว้ซ้ำกัน
คือเอาไว้ทำกันนั่นนะแต่ว่าก็ซื้อบนล่างไว้แน่
82 8 ครับ
แต่จะพากันไป หลงหลายเรื่องความฝันเนี่ย
ครับ
ฟังความฝัน ความฝันนี่เสียพันเสียหมื่นเด้
ครับ
ฟังความผู้อื่นนี่เสียหมื่นเสียแสนนี่
ครับโอ้สาธุสาธุ
ฟังความพระก็เสียสะเสียสายนี่ เป็นจังซั่นเนี่ยโยม
โอ้แน่นอนแน่นอนหลวงตา
เบิ่งเอาพิจารณาเอาเพราะว่ามันก็บ่มีแต่ปู่ผู้เดียวเนาะ
ครับ
จักว่าองค์ใดเป็นองค์ใดเพิ่นก็ ฝันดีฝันเด่นฝันแม่นไปคือกันล่ะเฮาก็เอาตามดวงเฮานี่ล่ะ
ครับเอาไปตามดวงแล้วแต่สิมีโชค
มีหน่อยกินตามหน่อยแต่ว่าก็บ่อยากให้ผ่านหั้นนะ
ครับ
อยากให้ฟังไปนำกันไปแน่คัน ว่ามันคือสิเข้าท่าแต่คือสิเป็นประมาณก็ลองเบิ่ง
ครับ
พอได้อย่าไปเอาหนักว่าพอได้ฟัง
ครับพอได้รุ่นเนาะ
พอได้รุ่นน้ำมูน้ำบ้านเพิ่นจังซี่นะ
อืมครับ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 
คันหาเพิ่นฟังแล้วเพิ่นผู้เพิ่นถือ โอ้ยกูก็ฮู้จักอยู่กูคงบ่ได้ซื้อผมว่าอย่างนี้ล่ะ
<chuckles> ครับ
นี่แหละมันก็สิมาหนักตัวนี้นะ
ครับ อันบัดนี้ แหสองผืน กับ
ก็แห่สองผืนผู้โยมผู้ละคนเพิ่นก็บอกให้มาว่า มันสิบ่เป็น558ซะบ่ล่ะปู่ว่าซั่นเขาว่า
<chuckles> ครับ
แห่สองผืนแม่ว่าซั่นมันยังอยู่ว่าซั่น
อืม อืม
โอ้ย
แหหาบ่
ก็ไปวางซั่นนั่นล่ะว่าซั่นดอกว่า
อืมก็เอาตัวที่หลวงปู่แปลให้นี่ล่ะเนาะ
โอ้ยอย่าไปเอาตอนนั้นหามันสิมาคู่กันบ่มันบ่มาดอกว่าซั่นดอก
อืม ครับครับมันบ่มาดอก
ถ้าท่านก็ เอา52ซะว่าในวางซี่ซั่นนี่
ครับ มันก็กลับ
แต่ว่า 52มันก็เป็นเลขดับซั่นดอก
ครับครับครับ
แต่ว่า52ก็เลย บ่อยากให้ลงไปดอกเพราะว่า มันก็อาจสิมาได้อาจสิบ่มาได้อย่างเงี้ยมันเลข 52มันเป็น 55จังซี่นะเขาว่าเขาตีได้น่ะมันเป็นว่าอาตมาว่าดิ
ครับอืม ครับครับครับ ครับเข้าตีเข้าตีเนาะ
ญาติโยมเขาเจ้าตี มันสิบ่แห่สองดังมันสิบ่เป็น558บ่ปู่ว่าซั่น
อืม ครับ
ว่าเขาเจ้าก็ตีไปโลดแล้วจะมาถามข่อยว่าซั่นดอก
อืม <chuckles> เอาตามนี่ล่ะเนาะปู่
คันถามข่อยค่อยบ่เว้าเด้ว่า
เอาตามที่ปู่บอกนี่เนาะครับเนาะ
ตามที่ปู่บอกนี่ล่ะคันมัน
ปู่
จังไดก็ได้ว่าก็ฝากไว้เนี่ยว่าปู่นี่ฝันนี่คือห้าลังเทียมันเป็น ห้าลังเทียน่ะมันก็เป็นขลำไปอยู่เด้เพราะว่าขลำแบบใดว่าติ ขลำแบบว่าคัน ถืองวดนึงที่มันสิอยู่ไปงวดนึงไง
ครับ
อันนี้ตามปกติเด้เนี่ย
ครับ
คันถ้ามันเข้าคันงวดที่สองเข้านี่มันก็เข้าถึง10พุ่นนี่
ครับเข้าถึง10งวดเนาะ
คันมันเข้านี่คือเข้าถึง10งวดตัวคันบ่เข้าก็คือบ่เข้างวดนี้สมมุติว่ามันบ่เข้างวดนี้ก็มันก็เป็นงวดหน้าเข้าจังซี่นะ
อืม ครับ ครับ
มันสิขลำจังซี่
อัน ครับโอ้คาลัมแนวนี้ครับแต่ว่าหั้นก็
เรื่อยไปหั่นนะ อันนี้คือเป็น
แต่ว่าหั้นก็703เต็มๆบ่หลวงปู่ เนาะ
โอ้ยก็703เต็มๆมันแล้ว
ครับ งวดนี้ก็สิเข้าอีกคือเก่าล่ะครับเนาะปู่เนาะ
จักเพิ่นสิเป็นจังไดบ่ผู้ครูบาอาจารย์ทางอื่นเพิ่นสิว่าจังไดก็บ่ฮู้นะเพิ่นผู้เพิ่นไปก็ได้ว่าบ่าวยำก็สิฮู้จักว่า
<chuckles> ครับ ครับครับผมแม่นอยู่ครับเราก็บ่ได้ประมาทเนาะครับเนาะอืม
ไปหลายหม่องไปหลายหม่องหลายบ่อนก็สิเห็นหลายบ่อนเนาะ
ครับ
หลวงพ่อก็สินั่งอยู่ตั้งแต่วัดแต่ว่ามันก็ได้บ่ได้เห็นน้ำเพิ่นน้ำบ้านน้ำเมียเพิ่นดอก
อืม ครับ
โอ้ยกูอยากเป็นโยมเด้อว่าซั่นว่า
ครับ
สิไปมันเบิดเราได้วางสินะ
ครับโอ้ยครับผม กราบขอบพระคุณ
เอาฝากน้ำเด้อคณะผู้ใดโชคได้หมานก็ แวะทำบุญทำทานมันในกำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่
ครับผมครับหลวงปู่ครับผม
ทาสีทาหยังสินะ
ครับทาสีวัดศาลาเนาะกำลังติดกระจกติบ่ครับตอนนี้
ติดกระจกกันพวกญาติโยมเขาเจ้ามาติดลานกระจกก็คือติดช่วงสุดท้ายมันก็สิเหลืออยู่บานประตู3บาน
ครับ
ถามช่างเขาอยู่เมื่อวานนี่เขาก็บอกว่า ช่องละประมาณ 15,000 ละผู้ซั่น
ครับ
บานประตูหน้าต่างมันเป็นศาลาข้างนึงก็บ่ทันถึงฉาบแล้วบ่ทันทาสี
ครับ
ข้างล่างนี่ก็อิฐ ฉาบข้างในแล้วบ่ทันได้เทพื้นปูกระเบื้องข้างในนั่นน่ะ
ครับ ครับโอ้ยสาธุสาธุ
ข้างนอกก็บ่ทันได้ฉาบบ่ยังหลายอยู่
ครับอุ้ยได้โชคใหญ่เลยแม่เนาะปู่เนาะ สิบ่ได้เฮ็ดได้สร้างแหม
ก็เลยว่าโอ้ก็อาศัยน้ำมันศิลาว่าสนอกอาตมาก็ ให้ ฝากโยมเพิ่นไปซื้อให้ข่อยแน่ว่าถ้า FC เป็นบ่ซื้อข่อยเสียดายเรียกให้วางซี่
ครับ
ก็เลยฝากเพิ่นไปซื้อนั่นเพิ่นก็ เอาเงินมาให้ 30,000 กว่าบาทนี่ละ
ครับอุ้ยสาธุสาธุหมานคักหมานคักหลวงปู่
เอาสนอกสาธุสาธุสนอกก็เลยว่าเอาไปจัก1,000
ครับ
2,000แล้วพวกเจ้าไปแจกกันซื้อขนมกินนั้นนี่ก็อาตมาก็ได้เก็บไว้
ครับโอ้ ครับ
มาเฮ็ดทางก็เลยวางสิเนาะ
ป๊าดโตได้30,000ครับผม
เอาจังซี่ล่ะความฝันก็ได้
ครับผม
โยม
ครับผม ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของหลวงปู่เนาะครับเนาะหลวงปู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันแม่นครับมั่นใจเนาะครับท่านผู้ชม วงกลมให้เลยครับ258 258ครับ258เน้นๆครับ758 758นี่เป็นตัวรองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เลข2ตัวนี่มั่นใจ58ครับ58 82นี่เป็นตัวรองครับ ก็ลองติดๆไว้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าเล่นหลายเฮาเบิ่งไว้พอได้รุ่นเพิ่นว่า พอได้รุ่นพอได้เป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่1ตุลาคมพศ2565ครับ ให้มีโชคใหญ่กับหลวงปู่ฝันแม่นของเฮาเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมากอะ703ตรงๆครับเข้าตรงๆครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้วงกลมไว้เลย258 258กระตัดกันเล่นครับกระตัดกันเล่นกับเป็นเลขอยู่ในชุดตัวเก่าครับตัวนี้ก็เพียงแต่ซื้อขึ้นซื้อลงนิดนึงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคใหญ่อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทง15ไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงเนี่ยได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ